สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันพุธที่ 23 มีนาคม 2559 นะครับ เริ่มที่ AP นะครับยอดจอง 2 เดือนแรกของปี 59 นะครับที่ 3,000 ล้านนะครับคิดเป็นแค่ 10% ของเป้านะครับโดยยอดจองคอนโดยังชะลอนะครับได้แค่ 881 ล้านบาทนะครับคิดเป็นแค่ 5% ของเป้าเพราะยังไม่มีโครงการคอนโดใหม่เปิดตัว ส่วนโครงการแนวราบไปได้ดีนะครับทั้งที่มีโครงการทาวน์เฮาส์เปิดใหม่แค่1โครงการนะครับมูลค่า760 ล้านบาท ยอดสะสมแนวราบ2เดือนนะครับคิดเป็น 15% ของเป้า จากกำหนดการเปิดโครงการใหม่มากขึ้นในช่วงไตรมาส 2 ไตรมาส 3 คงต้องลุ้นยอดจองเร่งตัวกว่านี้นะครับให้เข้าเป้า 31,000 ล้านบาท ถ้าฝ่ายคงเป้าโอนนะครับ 23,000 ล้านนะครับโดยล่าสุดเป็น backlog โอนปีนี้นะครับราว 9,000 ล้านบาท ที่เหลือคงต้องไปเร่งขายแนวราบและขายสต็อกคอนโดมาช่วย ยอดโอนปีนี้นะครับเพิ่ม 7% นะครับกำไรเพิ่ม 11% เพราะบริษัทร่วมทุนกับ Mitsubishi Real Estate นะครับจะพลิกมามีกำไรเพราะเริ่มมีรายได้จากการโอน ยังมีโอกาสสร้างการเติบโตปีนี้นะครับราคาล่าสุดนะครับซื้อขาย PE ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับและ yield 5% คงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 7.30 บาทนะครับสำหรับ AP COL นะครับประกาศกำไรปี 58 นะครับอยู่ที่393 ล้านบาทนะครับลดลงถึง 10.4% year on year สาเหตุหลักมาจากค่าใช้จ่ายทางด้านบุคลากรที่เพิ่มขึ้นมากนะครับผลจากการจ้างพนักงานเพื่อมาก่อร่างสร้าง และขยายธุรกิจใหม่รวมถึงการทำการตลาดมากขึ้น ทางฝ่ายปรับกำไรปี 59 ลดลงนะครับจากประมาณการเดิม 12.4% นะครับอยู่ที่432 ล้านนะครับ เนื่องจากบริษัทยังคงมีค่าใช้จ่ายในด้านบุคลากรเพิ่มขึ้นเพื่อสร้างและขยายธุรกิจใหม่ๆแต่ค่ากำไรยังโตได้ 9.8% year on year นะครับ สาเหตุหลักจากยอดขายที่โตขึ้น 9.8% โดยทางฝ่ายประเมินเป็นการโตจากธุรกิจ Office Mate เป็นหลัก ส่วนธุรกิจ B2S นะครับทางฝ่ายประเมินจะเติบโตได้จากการขยายสาขา 6 แห่ง ในขณะที่ธุรกิจเซ็นทรัลออนไลน์นะครับทางฝ่ายประเมินยังเห็นการเติบโตได้ก้าวกระโดด เช่นเดียวกับปีที่ผ่านมาแต่ไม่ถึงเป้าที่บริษัทตั้งไว้ที่800 ล้าน นอกจาก3ธุรกิจหลักที่สร้างยอดขายให้กับบริษัทได้ในสัดส่วนที่มีนัยสำคัญแล้วนะครับ บริษัทยังเริ่มรุกธุรกิจ Synergy มากขึ้น เนื่องจากเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับบริษัทได้แน่นอนจากลูกค้าส่วนใหญ่เป็นบริษัทในเครือเซ็นทรัล ทางฝ่ายคาดการณ์ธุรกิจนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสร้างกำไรให้บริษัทได้อย่างมีนัยสำคัญได้ในอีก 1-2 ปีนับจากนี้ไป ยังแนะนำทยอยซื้อนะครับเนื่องจากคาดการณ์เชิงบวกในธุรกิจเดิมที่ยังโตได้ต่อเนื่อง อย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับและจากการคาดหวังของธุรกิจใหม่ที่จะสร้างผลกำไรแก่บริษัท ได้ภายในไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับ ราคาพื้นฐานปี 59 ปรับลงจากเดิมนะครับจากการปรับกำไรอนาคตลงอยู่ที่37 บาทนะครับสำหรับ COL Home Pottery นะครับผลการดำเนินงานไตรมาส 4 ออกมาดีกว่าที่คาดไว้นะครับ ที่ 5.64 ล้านบาทนะครับโต 42.7 เท่า year on year แล้วก็โต 10 เท่า Q on Q สูงกว่าที่ทางฝ่ายคาดนะครับ เนื่องจากบริษัทมีอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีขึ้นนะครับจากการควบคุมต้นทุนที่ดีขึ้น และรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนไปเป็นแบบ Hand Painting ซึ่งมีอัตรากำไรสูง นอกจากนี้บริษัทมีค่าใช้จ่ายการ บริหารน้อยกว่าที่ทางฝ่ายคาดนะครับ ภาพรวมปี 58 นะครับผลการดำเนินงานยังออกมาไม่ดีเท่าที่ควรนะครับลดลง 23.7% year on year มาที่ 10.5 ล้านบาทนะครับเนื่องจาก มีการหยุดซ่อมบำรุงเตาเผานะครับทำให้ปริมาณการผลิตลดลง และมีการเปลี่ยนรูปแบบผลิตภัณฑ์เป็น Hand Painting ตามความต้องการของตลาดทำให้ต้องใช้เวลาในการผลิตและทดลองมากขึ้น ปี 59 ทางฝ่ายคาดผลการดำเนินงานจะกลับมาเติบโต 72.9% year on year นะครับ มาที่ 18.1 ล้านบาทโดยบริษัทมั่นใจรายได้โต 15-20% จากปี 58 เนื่องจากกำลังการผลิตจะเพิ่มมากขึ้นมีความต้องการสินค้าจากกลุ่มตลาดเดิมนะครับเพิ่มมากขึ้น แล้วก็บริษัทมีการรุกเข้าสู่ตลาดใหม่อย่าง AEC นอกจากนี้นะครับบริษัทจะมีแผนออกงานแสดงสินค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเพื่อให้สินค้าของบริษัทเป็นที่รู้จักมากขึ้น ทางฝ่ายยังคงมุมมองธุรกิจของ Home Pottery นะครับมีโอกาสเติบโตได้อีกในอนาคต เนื่องจากตลาด AEC นะครับซึ่งถือว่ามีธุรกิจ Hospitality น่าจับตามอง ในปัจจัยในการเติบโตที่สำคัญนะครับราคาหุ้นของ HPT นะครับปรับลงอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงปี 59 นะครับ ส่วนปัจจุบันมีอัพไซด์จากราคาที่ประเมินเข้าลงทุนได้นะครับคงราคาพื้นฐานที่ 1.23 บาทนะครับปรับคำแนะนำเป็นซื้อเก็งกำไรนะครับสำหรับ HPT ต่อที่ TKS นะครับ ไตรมาส 4 มีกำไรสุทธินะครับที่ 69.9 ล้านบาทนะครับดีกว่าที่คาดไว้นะครับ โดยเพิ่มขึ้น 198% year on year จากค่าใช้จ่ายขายบริหารต่ำกว่าที่คาดและมีภาษีคืนนะครับ ปี 58 รายได้ขายและบริการนะครับอยู่ที่ 1,368 ล้านใกล้เคียงกับที่คาดนะครับและกำไรสุทธิอยู่ที่ 285 ล้านบาท ดีกว่าคาดเล็กน้อยนะครับประกาศจ่ายปันผลนะครับ40 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ XD นะครับที่ 28 มีนานะครับให้ผลตอบแทนเงินปันผลค่อนข้างดีนะครับที่ 4.9% ในปี 59 นะครับ TKS มี backlog ในมือแล้วนะครับที่ 1,200 ล้านบาทนะครับคิดเป็นราว 73% จากเป้าที่ผู้บริหารวางไว้ที่ 1,645 ล้าน น่าจะวางจ่ายได้ส่วนหนึ่งนะครับโดยงานบางส่วนมาจากบริษัทย่อยและกิจการร่วมค้านะครับเช่นบริษัทย่อยที่ร่วมทุนกับเวลโก้ประเทศญี่ปุ่น กิจการร่วมค้าที่ลาวนะครับได้งาน turnkey ในงานค่าบินไฟฟ้าเฟสแรกนะครับราว2 ล้านดอลลาร์นะครับน่าจะเข้าหมดในปีนี้ นอกจากนี้ก็ได้เสนองานไปยังกระทรวงต่างๆที่กัมพูชาและรอระยะเวลาที่จะเข้าไปในเมียนมาใหม่นะครับ ส่วนการโครงการที่ได้แล้วจากการพิมพ์ไปรษณีย์บัตรทายผลฟุตบอลยูโรปี 16 นะครับ การลงประชุมประชามติรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับที่จะต้องพิมพ์ร่างรัฐธรรมนูญแจกจ่ายนะครับและบัตรลงประชามติ ปริมาณงานลดลงนะครับและการแข่งขันสูงนะครับคงต้องลุ้นว่าจะได้งานหรือไม่สำหรับการหาพันธมิตรยังอยู่ระหว่างหานะครับโดยเน้นธุรกิจที่ใกล้เคียงกันหรือธุรกิจบรรจุภัณฑ์เพื่อต่อยอดธุรกิจ คาดการณ์กำไรปีนี้ไว้ที่300ล้านบาทนะครับยังมองอยู่ในวิสัยที่ยังทำได้นะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่10บาทนะครับ แนะนำซื้อนะครับสำหรับ TKS ต่อที่ KTB นะครับได้มีการปรับเพิ่มระดับการตั้งสำรองปกตินะครับ จากเดิมที่มีการตั้ง700ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 ล้านบาทนะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่ไตรมาส 1 ปี 59 นี้เลยนะครับ ผลจากการเพิ่มระดับการตั้งสำรองปกติดังกล่าวนะครับจะทำให้สำรองปกติของ KTB นะครับเพิ่มขึ้น นะครับจาก 8,400 ล้านบาทเพิ่มขึ้นเป็น 12,000 ล้านนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางฝ่ายยังคงประมาณการการตั้งสำรอง KTB ในปี 59 ไว้เหมือนเดิมนะครับที่ 21,000 ล้านบาท เนื่องจากคาดว่า KTB จะมีการตั้งสำรองพิเศษเพิ่มเติมนะครับเพื่อเพิ่มระดับสำรองต่อ NPL KTB รายงานแบบสไลด์สินทรัพย์วันที่4กุมภาพันธ์นะครับมีสินเชื่อหดตัวลงอีก 0.2% month on month นะครับ และทำให้สินเชื่อหดตัวเมื่อเทียบกับสิ้นปี 58 เพิ่มเป็น 0.8% year to date อย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าสินเชื่อของ KTB ในช่วงที่เหลือของปีจะพลิกกลับมาเติบโตได้นะครับ โดยมีโครงการของภาครัฐนะครับเป็นปัจจัยหนุนสำคัญ คงประมาณการกำไรปี 59 นะครับไว้ที่ 34,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นถึง 20.2% year on year เนื่องจากปีก่อนนะครับ KTB มีการตั้งสำรองเพื่อรองรับ NPL นะครับที่เพิ่มขึ้นมากจาก SSI ซึ่งปีนี้ไม่คาดว่าจะมีอีกนะครับ ถึงแม้ว่า KTB จะเป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์จากโครงการลงทุนของรัฐและมีการเงินปันผลที่น่าสนใจนะครับ แต่เมื่อเทียบราคาพื้นฐานที่ 18 บาทนะครับไม่มีอัพไซด์เหลือแล้วนะครับทางฝ่ายจึงปรับลดคำแนะนำจากทยอยซื้อลงมาเป็นถือนะครับสำหรับ KTB ต่อที่ Market News นะครับ Big C นะครับแจ้งเซตว่า Giant International นะครับของกลุ่มคาสิโนนะครับได้ขายหุ้นทางตรงและทางอ้อมใน Big C นะครับ รวม 483 ล้านหุ้นหรือ 58.6% ของหุ้นจำหน่ายแล้วทั้งหมดนะครับ แก่ BJC Super Center นะครับและบริษัทสัมพันธ์เสมอนะครับซึ่งเป็นบริษัทย่อยทางอ้อมของ BJC มีผลให้ BJC นะครับกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ทางอ้อมนะครับราคาขายอยู่ที่ 252.88 บาทต่อหุ้น ในขั้นต่อไปนะครับ BJC จะทำ Tender Offer หุ้นที่เหลือของ Big C นะครับโดยคาดว่าจะอยู่ ทำภายในเดือนพฤษภานะครับแนะนำถือนะครับ แล้วไปขายในช่วง Tender Offer BJC นะครับประกาศได้มีการชำระราคาและส่งมอบหุ้นตามสัญญา จะทำการขายหุ้นที่ทำขึ้นกับบริษัท Giant International นะครับ คิดเป็น 58.6% ของหุ้นที่จ่ายและชำระแล้วของ Big C โดยเบื้องต้นบริษัททำการกู้เงินระยะสั้นสกุลยูโรทั้งแหล่งเงินกู้ในไทยและต่างประเทศนะครับ หลังจากการเข้าซื้อหุ้นจาก Big C นะครับบริษัทจะเริ่มกระบวนการทำ Tender Offer แก่ผู้ถือหุ้นที่เหลือใน Big C นะครับ ภายในเดือนพฤษภาคมปี 59 การเข้าซื้อครั้งนี้นะครับเป็นการเติมเต็ม ยุทธศาสตร์ที่บริษัทจะก้าวขึ้นเป็นบริษัทค้าปลีกจากต้นน้ำไปถึงปลายน้ำนะครับ ในการก้าวเป็นธุรกิจค้าปลีกอันดับ 3 ในภูมิภาคอาเซียนรองจาก CPALL และ Tesco Lotus ตามลำดับ อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยบวกเกื้อหนุนการโตทั้ง Big C และ BJC แต่ทางฝ่ายยังคงเป็นกังวลนะครับกับความสามารถในการทำธุรกิจค้าปลีกของกลุ่ม BJC ที่ยังไม่สำเร็จเท่าที่ควรในธุรกิจค้าปลีกเดิมที่มี ดอกเบี้ยจ่ายที่สูงขึ้นนะครับและความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะเพิ่มทุนเพื่อนำเงินมาชำระหนี้ระยะสั้นบางส่วน ดังนั้นเบื้องต้นทางฝ่ายยังไม่แนะนำให้เข้าซื้อนะครับสำหรับ BJC สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ